Birthday to you.
เดี๋ยวถ่ายเอานางเค้กพร้อม เออ ถ่ายเอานางเค้ก นางถือเค้ก เขาเอิ้นนางเค้ก เอาแน่ อัน เออ ฟ้อนได้ไหมเนาะ เดี๋ยว ฟ้าว อย่าฟ้าวนะ ชาตินั่น น้ำตาล เอาเลย เลย
อธิษฐานหน่อย ขอบคุณค่ะ
เออ ปานงานนี่เพเตอร์รอกว่าหมู่เด้อเนี่ย
Måste be önska som man vill.
Ja.
Till det, det blir bra.
Finländska traditionen, man gör så här, man hälsar mot de äldre och så här grejer.
อันนี้แม่นยัง กินได้บ่ เอาไหมเรา เออ ชิมดูก่อน ชิมอันนี้ก่อนป่ะ เออ เอาไป ไป เอาไป ไป เออ one two three
Va?
เอาไหน
อันนี้ โอเค
รถกินด้วยนะ กินด้วย มาเอา มาเอาเร็ว มาเอา มาเอา
เอาส่วนกันเลยจ้ะ
Jag säger det, så det var ni som har smittat oss. Du, oss på bryggan. Jag vaknade upp och är hes. Elin vart hes och sjuk efter mig. Sen vart
เอาให้หล่นก่อนนะ
Jo, och sen vart Marcus sjuk.
รถมาเอาเร็ว รถ
Efter. Ja, alla efter. Jag var kvar på jobbet, jag var
มา มา
alla andra var sjuka.
ป้า พี่เก่ง
Och sen när de är tillbaka, då blir hon sjuk.
ป้า
Jag var bara hes, alla andra var sjuka.
Jag jobbar alltid.
วันเกิดน้องอั้ม ณ บ้านไผ่ครับผม
บ้านไผ่เนี่ย ขอนแก่น
40
อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
กะซ้ำบ้านไผ่
ขอนแก่น
บ่ คนบ้านไผ่ก็คือคนบ้านไผ่
ตั้งเด้อ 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 ตั้ง ตั้ง อย่าลง
นี่ แล้วหมักบัวแบะ แล้วหมักบัวแบะให้เราเนี่ย
อ้าว ไปมา
Men de, vi tar de pappa mamma så. ไม่โทษ
อันนี้ก็สอขอนแก่นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สอขอนแก่นครับพี่น้อง อันนี้ก็สอขอนแก่น อันนี้ก็สอขอนแก่น อันนี้เครื่องขอนแก่นเครื่องยโส อันนี้สอยโสเครื่อง เออพระเอกว่างไหนมีคำเมาบ่อืออะอืออะเมาบ่
บ่มี
เครื่องบ่
เออยโสแท้
เออเครื่องยโสพี่น้อง
Jag kommer springa på toa.
เนี่ยพระเอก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 เพื่อน
ๆเปลี่ยนแล้วไม่มีหรอกพระเอก
อ้าวครับกินเค้กกินเค้กกินเค้ก
ฮัลโหลวิดีโอโทษตา
มาริโกส
อ๋อฮัลโหลโทษตาคมหนูเอานมมาเนี่ยมากินนมเร็ว
Vilken vill du ha?
Jag tar Spengaros.
Han sa ni kan ta an. Ni kan ta på
ฮัลโหล Du ska ta foto på lägga ner. Du kan inte dricka, du kan inte äta. Du kan få matkok, vet du.
Nej, jag själv. Jag lärde känna alla.
เจ้า
Anton är det som jag sitter och käkar.
ใช้เอาไหนเดี๋ยว
เค้กเค้กเค้กอ่ะมันนี่เค้กยังครับ
Nej, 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 nej.
อันนี้ฮะฮะเอาไปเลยเอาเค้ก
เค้กสตอ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่วะ
สตรอเบอร์แล้ว
อันนี้แฟนน้องอ่ำนะครับ Made in Taiwan บ่ไม่รอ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 
Jag vill ha rosa.
Jag träffade Nasha.
ชอบสีชมพู
Hallå, det passar min hudfärg, okej?
เออเออเออแล้วว่าละมักสีชมพูว่าซั่นว่าเออเออเออเอาเอามาก่อนเออเออเออ
Jag brukar alltid vara röd. Inte jag röd.
เอา
Nej.
Ta sen
Det är jätteskumt, eller hur? Han är inte röd idag.
เออ
Nej, du är inte röd idag.
เออวันเกิดน้องอ่ำ
Hon var 30.
ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
Röd, ja. Vad fan har hänt?
Ja, det är det jag menar. Någonting har hänt.
ลำลำรวยๆสำหรับน้องอ่ำ
Ja, jag tror det. Puder.
จังน้อยก็ได้กลับเอง
หัวคักหัวแดง
เออ
Också ibland.
แม่ไม่
Vi asiater, vi får ju
อันต้น
เออฮะ Han vill bara ha vodka, han vill bara ha vodka, Anton vill ha vodka.
Pappa köra.
<laughs>
Nej, jag sa inget. Jag vet att jag har små ögon. Nej, men jag vet att jag har små ögon.
Du är helt
ฮะมาล้นไหลเปล่าล้นแซ่บปะเออเห็นไหม โอ้ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ จักโมงแล้ววะ จักโมงแล้ว น้อยๆ จักโมงแล้ว ฮะ ใส่เบิ่งดู ย้อนมาดู เอามาดู 2 ทุ่ม 46 ครับพี่น้อง แจ้งจ่างป่างอยู่ เบิ่งดูนี่ ตะเว็นบ่อยากลงดิน โอ้ เบิ่งดูเลย พากันกินต่อวันเกิด เออ ให้ทายสามไซส์ครับ ไซส์ไหน XXS อีหยังก็ เออ XS XS เออ อันนี้ไซส์อีหยัง
เอาไหม
ไซส์อะไร ไซส์อะไร ไซส์อะไร
XL.
ว่ากันไปก่อนไป
Förut, när vi träffade i början, var hemma hos honom.
ครับพี่น้อง มื้อนี้หมู่พวกคบหาสมาคมครับ หลายชาติร่วมกัน มีทั้งจีน ไต้หวัน สวีเดน ไทย อีขอนแก่น ไทยขอนแก่น เป็นคอกเลย ไทยขอนแก่นพี่น้อง เออ สวีเดน แอฟริกา ประเทศจง ประเทศจีน มีหมด คบกันได้หมดพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับนิสัย
Det är tråkigt du inte kan hänga med
และการกระทำ ไม่ว่าเราจะมาจากประเทศอะไร เราคบกันที่ใจ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม
แต่มาเบี้ยเลย